Wow thank you น่ารักค่ะ มันน่ารักมากเลยทุกคน Hello the best ก็บ๊ายบาย เราจะต้องมาหยิบจับน้องก่อน สวยจังเลยอะ
อืมถือไป ถือให้หมด
รู้จักคำว่าบ้าเห่าฟางไหมคะ อาจ๊ะกระเป๋าสองใบ กระเป๋าสองใบกับใจเหงาเหงาไหมจ๊ะ
นั่นหมอนสองใบ
เฮ้ย happy happy เย้ ถึงโรงแรมสักทีนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ประเทศ singapore นะคะ ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ฉันน่าจะฟินมากๆแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์แรกของการจะมา singapore ในรอบนี้คือ ไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift นะคะ จองมาแบบข้ามปีอะจองมาตั้งแต่ประมาณกลางๆปีที่แล้ว ประจวบเหมาะว่าในขณะเดียวกันก็คือในช่วงที่เรามาเขามี exhibition นะคะ เป็น Forbidden Forest ของ Harry Potter จัดที่ singapore พอดี เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยว exhibition นะคะของ Harry Potter กัน แต่ว่าใดๆมันอาจจะมีติ่งของความ Taylor Swift เพราะเราก็จะเรียงกันไปตามวันนั้นนะ และนี่ก็คือโรงแรมที่เราได้พักกันนะคะ วันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบวันแรกที่เรามาถึงเนาะเรามาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ เราจะดูคอนเสิร์ตวันที่ สอง มีนาคม ซึ่งตรงกับวันเกิดของเรา แต่ประเด็นก็คือก่อนที่เราจะไปดู Harry Potter กันอะฉันเพิ่งเห็นว่าเขาขาย merchandise หรือว่าของที่ระลึกจากงานคอนเสิร์ต Taylor กันแล้ว ขายวันนี้วันที่เรามาถึงแบบเป็นวันแรกพอดีเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะรีบไปซื้อ merchandise ของ Taylor Swift แล้วก็ไปรับกล่อง box set วี ไอ พี ด้วยในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวขอแบบพักผ่อนนิดนึงเตรียมของเตรียมของแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ
ว้าว คนเยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย
คนเยอะมาก ตอนนี้เราเดินทางมาจนถึง stadium ที่เดี๋ยววันที่ สอง มีนาเราจะได้มาดูเทเลอร์กัน แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเขาขายเปิดขาย merch ก่อน ไม่จำเป็นต้องมีบัตรก็คือซื้อได้ คนก็เลยต่อแถวเยอะมากนะคะ แล้วก็กำลังจะปิดในอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าวันที่ไม่ได้มีคอนเสิร์ตเขาจะปิดหกโมงเย็น อีกภารกิจหนึ่งของเราก็คือเราซื้อตั๋ว วี ไอ พี มา เพราะฉะนั้นตั๋ว วี ไอ พี มันจะมี box set ที่มากับตั๋วด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหยิบจับน้องก่อน จะได้ไม่ต้องมากระเตงในวันคอนเสิร์ต ไม่งั้นมันจะเหนื่อยเกินไปนะคะ เนี่ยของมันจะหมดเพราะเงี้ยคนซื้อเยอะๆ คนซื้อกันทีนึงเป็นกระบุงหนึ่งแบบซื้อเป็นหลายกระบุงอะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อแถว จุดแรกที่เราไปเมื่อกี้ก็คือแถวปิดแล้วนะคะ แต่เขาก็บอกว่ามันมีอีกหลายบูธเขาบอกว่าเดินตรงมาทางนี้เลี้ยวขวาก็จะมีอีกบูธหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คนเยอะไม่แพ้กันแต่ว่าความโชคดีก็คือบูธนี้ก็คือยังไม่ปิดนะคะ ยังไม่ปิดรับแถวนะคะ ก็ลุ้นๆแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะได้ซื้ออะไรบ้างนะคะ ในวันนี้ บัตรพร้อม เงินพร้อม ใจพร้อม ทุกอย่างพร้อมมากค่ะ This one M for two. This one uh M one
Okay.
seven L
Okay. Okay. Anything else?
and eight and also nine and ten.
Okay, one second. Huh? M.
นี่อันนี้โอเค สวยจังเลยอ่ะ ผ้าดีมาก เออดีกว่า โอเค นี่
คร่าวๆตอนนี้ซื้ออะไรบ้างครับ
ซื้อหลายเลย เสื้อ hoodie สอง เสื้อคล้ายๆ hoodie แต่ไม่ใช่ hoodie หนึ่งมีอันนี้ด้วยอ่ะฮะ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือ โอ้อ่า ขวดน้ำ
โอเค
เฮ้ไปเติมน้ำตอนนี้เลยนะ ร้อนมาก แต่ละคนที่ซื้อคือซื้อกันเยอะมากเหมือนกันนะ แต่ก็เดาว่าน่าจะคล้ายเราคือมาทั้งทีแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าคุณแม่
น่ารักน่ารัก โอเค
เอาไหม เอาเหรอ
เดี๋ยวเอา
โอเค Yeah.
อืมถือไป ถือให้หมด
<laughs>
โอเค
Thank you. รู้จักคำว่าบ้าเห่าฟางไหมคะ ดิฉันเองค่ะ ตอนนี้กำลังจะมารับ merchandise สำหรับตั๋ว วี ไอ พี นะคะ เดินเข้ามาทางคือยาวมาก
คิว
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดมุ่งหมายของทริปนี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือ Harry Potter Forbidden Forest Experience นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่เกาะเซนโตซานะคะ ประเด็นคือดิฉันเป็นคนเดียวที่แต่งตัวเต็มณตรงนี้
ไม่แน่ยังอาจจะข้างในอาจจะมีคนแต่งตัวเต็ม
ไม่รู้อะแต่แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
นี่เราอย่างน้อยเราก็เข้าเต็มนิดนึง เขาบอกว่า
เขาบอกว่ามันเหมือนมีเหมือนอ่อมของที่ระลึกมั้ง เขาเลยบอกว่าไปไปไปเอามาหรือยัง ก็บอกว่ายังเขาเลยบอกว่าตรง down the road ตรงโน้นนะมีแบบว่าให้ไปเอาได้ก็เที่ยวให้เสร็จก่อนก็ได้ มาแล้วค่ะทุกคนให้ทุกคนดูบรรยากาศแบบน้ำจิ้มนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังว่าที่นี่คืออะไร แค่แบบอยู่ข้างหน้านี้ก็ได้ยินดนตรีแล้วก็happy นะคะ นี่เขาบอกว่านี่คือการแบบเดินป่าข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นจะไม่เท่ากันนะคะ ให้ดูแลตัวเองอย่าหกล้มนะจ๊ะ สำหรับที่นี่นะคะ Harry Potter Forbidden Forest Experience นะคะ ก็เป็นนิทรรศการนะคะ ก็คือให้เราสามารถเดินชมได้ แล้วก็เขาบอกว่ามันก็จะมีจุดที่เป็น interactive นะคะ ก็คือเราสามารถเล่นกิจกรรมอะไรบางอย่างได้ แล้วก็เป็นเหมือนแบบนิทรรศการที่ยกธีมของ Harry Potter มาก็เป็นป่าต้องห้ามนะคะ จะมีระยะเวลาแค่ชั่วคราวเท่านั้น ณ ตอนนี้เหมือนเขาขายตั๋วจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเมษา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้รับความสนใจหรือว่า feedback ดีเขาอาจจะแบบต่อเวลานะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น เราเจอแฮกริดแล้วก็เจ้าเขี้ยวค่ะทุกคน นี่ แต่ว่าแฮกริดหันหลังอยู่อะ
เรียกหน่อยดิ
แฮกริด Hello ลูเบส
เอาไม้กายสิทธิ์ยิงหน่อย
Hello ปงปง Stupefy ไป แกฉันเห็นตรงพื้นน่ะมันมีเขียนเป็นสัญลักษณ์แล้วเป็นรูปมือถือ แล้วเห็นมีคนข้างหน้าเขาสแกนแล้วอ่านอะไรก็ไม่รู้แล้วฉันก็กำลังงงว่าเขาใช้แอปอะไรสแกนวะทำไมฉันไม่รู้เรื่อง นี่คือผลของการไม่
ค่ะ
spoil ตัวเองนะคะนี่ไงฉันเจอแอปแล้ว เอช พี Forbidden Forest Experience ดาวน์โหลดเลยจ้า จะได้รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสี่ นาทีแล้ว เป็นแบบ
ทำไมอยู่ดีๆมันเปลี่ยนเสียง
ศาสตราจารย์ควิเรล
เพราะแกสแกนบ้างมันเลยเปลี่ยนเสียง
มั้ง อะไรอะเจอแล้วสิ่งที่สแกน Hippogriff first thing you wanna know about Hippogriff อ้าวไปแล้ว เขาก็จะสอนเรื่องสัตว์วิเศษ เวลาเราไปเจอจุดต่างๆ เราสามารถสแกนแล้วก็บอกว่าแบบแถวๆนี้มันมีอะไรที่แบบว่าอ่าเดี๋ยวรอเจอได้เลยตะเกียที่มันเป็นแบบเสียงอะคือด้วยความที่แอปเนี้ยมันจะ sync กับทุกอย่างที่อยู่ใน venue นี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอีเวนต์อะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนในมือถือของทุกคน เมื่อกี้มันเหมือนแบบเป็นวอลเดอมอร์ที่สิงร่างอยู่อะมามากินเลือดแบบยูนิคอร์น
แล้วมันก็บอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมง
อะไรอีกหนึ่งชั่วโมงอะแต่ว่าฟังไม่ทันได้ศัพท์เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ตะเกียฉันงงว่าอยู่ดีมันก็นับถอยหลังเว้ยงั้นฉันก็เลยทำหน้าเหวอว่านับถอยหลังอะไรวะ อ๋อเรากำลังเดินไปสู่สิ่งนี้ คือทันทีที่ฉันน่ะเดินก้าวมาถึงเสาเนี้ยกล้องในมือถือมันถ่ายเองเลย คือเหมือนมันรู้หมดเลยว่าว่าเราเดินไปอยู่ตรงไหนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือ คือเราต้องโหลดแอปเนอะมันถึงจะ
ใช่เราต้องโหลดแอปนะคะ แล้วมันถึงจะแบบว่าเอามาเล่นด้วยได้ และตอนนี้เราเดินมาถึงฮิปโปกริฟแล้วค่ะ อันนี้ที่เรากำลังต่อแถวอยู่นะคะ ก็คือเรากำลังจะไปทำความรู้จักกับฮิปโปกริฟนะคะทำความรู้จักที่แปลว่าโค้งคำนับนะคะ เหมือนในหนังภาคสามเป๊ะเลยนะคะ
Keep still.
แถวค่อนข้างยาวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้เลยว่าในการเดิน trail อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็คือน่าจะรวมกับพวกกิจกรรมต่างๆที่เราจะต้องแบบต่อแถวรอด้วยค่ะ Ready, three, two, one. Wow. Wow, thank you. ไม่ที่ญี่ปุ่นก็มีนะจำได้ป้าที่วีเป็นคนคำนับอ่ะ อ่ะโค้งอ่ะ เออเก่งมาก
จำได้
ที่วีคำนับอ่ะเออแต่ว่าของญี่ปุ่นที่สตูดิโออ่ะดูเนียนกว่าแบบทุกอย่างดูเหมือนจริงกว่าอันนี้ก็จะดูรู้ว่าเป็นหุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย เราผ่านนกฮูกมานับไม่ถ้วนนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษคนถ่ายรูปเยอะเพราะอะไรนางคือเฮกวิกค่ะคือชัดเจนมากใช่ อันนี้คือเสียงของเฮอร์ไมโอนี่ที่บอกว่า Bro put me down now Put me down now. ก็คือกรอบเป็นน้องของแฮกริดนะคะเป็นน้องแบบ half brother นะคะ
ว้าว รอบ
Put me down now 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 ไม่ now now เออ เขาบอกว่า ให้ระวังเอาไว้เพราะว่าตรงนี้จะมีนิฟเลอร์นิฟเลอร์คือน้องคนที่เห็นของระยิบระยับไม่ได้นางจะขโมย พอเราเดินมาถึงโซนนิฟเลอร์ในมือถือแอปมันก็จะเด้งเตือนเรื่องเกี่ยวกับนิฟเลอร์แหละ คำเตือนต่อไปคือแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะควรจะระมัดระวังตัวในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงคนพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าข้างหน้าเราน่าจะเจอกับใครนะคะ น่าจะเป็นมนุษย์หมาป่านะคะ
โอ้ยเสียงน่ากลัวจัง
มีตา
เออ
หายไปแล้ว โอ้มีลูกตา ตรงนี้นะคะทุกคนกำลังอุ้ย นี่แฮร์รี่ไล่เพคาถาผู้พิทักษ์นะคะ ยูนิคอร์นปะ ยูนิคอร์น น้องเป็นยูนิคอร์น
โอ้มีหลายตัวเลย
อันนี้ป้ายเดียวกันกับซาฟารีเวิลด์บ้านเรานะคะ ก็คือระวังสัตว์ป่าข้ามถนนนะคะ เวลาเราไปซาฟารีเวิลด์แล้วไง ขับรถบางทีก็จะมีสัตว์ข้ามถนนบ้างก็ต้องระวังนะคะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้ทุกคนอยู่ในเขตรามอินทราแล้วเรียบร้อยนะคะผม
ไม่ใช่ อุทยาน อยู่เขตอุทยาน
อุทยานอุทยานโอเค ทุกคนมาป่าต้องห้าม จะต้องเจออะไรอาราก๊อกแกฉันเจอรังอาราก๊อก นี่ โหอันนี้เหมือนจริงมากรังอาราก๊อกอันเนี้ยเหมือนจริงสุด
อาจจะเป็นรังแมงมุมจริงๆ
ๆมันคือรังแมงมุมจริงๆฉันเล่นมุกอยู่ ทุกคนพี่โจ๊กไม่ get มุกฉันตรงนี้สวยมากเลยทุกคนคือเราอยู่ในป่าต้องห้ามแต่ว่า มองเห็นวิวประเทศสิงคโปร์นะ ดูดิ สวยมาก เขาบอกว่าตรงนี้จะมี interactive spell area นะคะ คือเราอาจจะสามารถไล่คาถาได้ จ้ะก็ลองดูกันว่าเราจะทำอะไรตรงนี้ได้บ้าง
Students aren't allowed. And there are
เซนดิโอนี่คือเป็นคาถา
คาถาจุดไฟแบบเหมือนยิงลูกไฟเล็กๆอ่ะแบบไม่ได้ไม่ได้จริงจังมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ทำอะไร แต่ว่าก็มาต่อแถวแล้ว ที่ออร์แลนโดกับที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้เป็นไม้ที่เราได้มาจากออร์แลนโดเลยนะคะ เป็นไม้ที่เป็น interactive เลย อันเนี้ยมันมีแกนที่มันแบบมัน sync กับสิ่งที่อยู่ใน park จริง ๆ คือถ้าเราหมุนได้ถูกต้องอะไรเงี้ย มันถึงจะแบบมีคาถาออกมาจริง ๆ อะไรเงี้ย เออนะ เอามาแล้วมาแล้ว ไปไปไป แต่ที่นี่มันก็จะแบบว่าง่าย ๆ เหมือนแบบขอแค่ wave ให้ถูกที่ถูกจุดเซ็นเซอร์มันก็แบบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือมันเป็น interactive quiz ค่ะ Who does Ron say ใครวะ
มันถามว่าอะไร
อ่าผิด รอนพูดว่าใครเก่งที่สุด อันนี้คือแข่งกันว่าใครจะชนะแบบกับคนที่มาที่นี่จริง ๆ แต่ว่ามีเวลาด้วยอ่ะ ซึ่งเราอ่านคำถามก็ไม่ทันแล้วทุกคนภาษาอังกฤษยาวมาก อ่านไม่ทันเพราะว่าถ่ายด้วย อธิบายด้วยก็เลยแบบไม่ทัน Swish and flick Wingardium Leviosa ตรงนี้เป็นคาถา Nox นะคะคาถา Nox เนี่ยก็คือคาถาปิดไฟนั่นเองนะคะ ก็เขาบอกว่าตรงตรงเนี้ยมีสัตว์ที่แบบว่ามีแสงไฟในตัวเองเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เขาแบบว่าดับไฟก็แค่ให้แบบแกว่งไม้กายสิทธิ์แล้วพูดคำว่า Nox นั่นเองนะคะ นู่น ตอนนี้กำลังต่อคิวซื้อซื้อบัตเตอร์เบียร์นะคะ เพราะว่าร้อนมาก ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแต่งตัวน้อย อย่างหนึ่งเลยฉันว่าเพราะอากาศมันร้อนมาก แม้ว่านี่จะเป็นตอนกลางคืน แต่คือตอนเนี้ยข้างในตัวฉันเปียกมากเลยนะ อดทนมากเลยกับการใส่ชุดเนี้ย คือถ้าใส่ที่ญี่ปุ่นหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ตอนเนี้ยสิงคโปร์ <laughs> ร้อน ครั้งแรกของการจะได้ลองกิน Frozen Butterbeer ค่ะ Frozen Butterbeer คือ Butterbeer ปั่น ไม่เคยกินมาก่อนเลย
เหมือนน้ำอ้อยป่ะน้ำอ้อยปั่น
หุยน้ำอ้อยปั่นเลยเหรอ เลยเหรอ มาแอบกินตรงนี้ มาแอบกินตรงนี้
ต้องอร่อยแหละดูจากหน้า
มันเหมือนกินน้ำตาลปั่นอะน้ำอ้อยจริงๆด้วยอะไอ้แก้วมีโลโก้ของงานอยู่ ก็ถือว่าในอากาศแบบนี้ก็โอเค ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ ราคาเท่าไหร่ สิบสี่ ดอลลาร์สิงคโปร์ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท โอ้ my god ฉันได้กินไม่ให้เหลือเลย <laughs> อุ้ยเธอ อันนี้ของจริง ของจริงที่ไม่ใช่แปลว่าของจริงอะงงปะ ของจริงที่ไม่ใช่ของจริง หมายถึงว่าอันเนี้ยที่สร้างขึ้นมาของจริง ว้า
If um, if anybody was looking for some stuff, then all they'd have to do would be to follow the spiders.
Follow the spiders เฮ้ย เจ้ารถของรอน แล้วเราก็มาเจอรถของพ่อรอนนะคะ
Hagrid, is that you?
แถวนี้มันเป็นแสงแสงนะโถ ไม่รู้ว่าเนี้ยแทนห้องต้องประสงค์หรือเปล่า แต่ว่าเราเห็นรัดเกล้าของเรเวนคลอเมื่อกี้ตอนที่เดินผ่านมาแอบเห็นสร้อยล็อกเก็ตของสลิธีริน นี่คือ ผู้คุมวิญญาณ ตัวหน้า ว้า ตะกี้นะคะเขาก็ไปเสกคาถาผู้พิทักษ์กันนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแถวมันยาวมาก ต่อแถวไม่ไหว แต่ว่าก็ถ่ายอันของคนอื่นมาให้ดูแล้วนะคะ อู้ตัวนี้เป็นน้องเห็ดเรืองแสง อู้ว้า น่ารักอ่ะ มันน่ารักมากเลยทุกคน เฮ้ย กลายเป็นเขียวหมดเลย
ลองเปิด
You have one hour รู้แล้วฉันรู้แล้วว่านี่คือบทอะไรบอกว่าให้ส่งตัวแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วเราจะไม่แตะต้องฮอกวอตส์คุณมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการส่งแฮร์รี่พอตเตอร์มาให้เรา ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เปิดในแอปก็จะเป็นภาพในหนังนะคะ แต่ว่าชอบตรงที่แบบพอพอมันเป็นแบบบทนี้ขึ้นมาปุ๊บอะทุกอย่างในเนี้ยมันก็จะแบบว่าเหมือนกลายเป็นสีเขียว เจ๋งดีว่ะทุกอย่างมันลิงก์กันหมดเลยทั้งป่าอะไรเงี้ยทุกคนเราเจอพิกซี่ค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วสิ
อะไรคือพิกซี่
ไอตัวเล็กๆสีฟ้า เห็นปะมันอยู่ในภาคสองมันอยู่ในภาคสองย่า
Let's see what you make of them. No!
จบแล้วค่ะ เรามาถึงตรงน้องกวางที่เราถ่ายรูปตอนต้นแล้วค่ะ ใช้เวลาก็ชั่วโมงครึ่งได้อยู่นะ คือถ้าเกิดว่าอยากเดินเร็วๆไม่ต่อคิวเลยก็น่าจะประมาณสักชั่วโมงนึง แต่นี่พอมันมีต่อคิวด้วยนะคะ ก็เลยกินเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวน้ำมาก แต่ว่ากินอันนี้ไม่ไหวแล้ว หวานเกินได้ของที่ระลึกด้วย ได้ของที่ระลึกค่ะ ก็คือซื้อตั๋วมาแล้วก็จะได้ของที่ระลึกคืออะไรนะได้เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น ซองอะไรสักอย่าง ซองแบบยินดีต้อนรับ
ที่เขาถามไงว่ามาเอายังตอนแรก
เออว่ามาเอาหรือยังใช่ น้องเป็นไอ้นี่ บัตรห้อยคอแล้วมีไฟ บัตรห้อยคอค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะที่ซื้อตั๋วมานะคะ ถ้าตีกลมๆเลยเนี่ยส้มซื้อตั๋วมาก็คือตกประมาณคนละ สามพัน บาทนะคะ ถ้าถามว่าราคาแรงไหมก็แรงใช้ได้อยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปซื้อของกันดีกว่า ตรงนี้นะคะก็เราเดินข้ามถนนมาจากป่าต้องห้ามเนาะเราก็จะเจอกับร้านขายของที่ระลึกนะคะ แบบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าข้างในมีอะไรขายบ้างนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็แอบเห็นของน่ารักน่ารักนะพวกแก้วน้ำอะไรเงี้ยขวดน้ำอะไรเงี้ยดูน่ารักดี เป็นพวกพวงกุญแจ พวงกุญแจ แล้วก็มีนี่ขวดน้ำเฮ้ยนี่น่ารักนะนี่น่ารักเลย
น่ารักอยู่นะ
แก้วหน้าตาแบบนี้ เป็นกำมะหยี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อขวดน้ำค่ะ ในราคา สี่สิบห้า สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะ Hi um one water bottle yeah โอเค
No scratches, nothing.
ลดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มีบัตรนะจ๊ะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดินอ้อมมันนิดนึงจะเจอกับร้านอาหารนะคะ ที่ขายของก็เยอะอยู่นะ คือถ้าเกิดว่าข้างในป่าขายแต่น้ำแต่ว่าตรงนี้คือเป็นแบบอาหารเลยค่ะ เป็นน้องกบช็อกโกแลตแหละทุกคน นี่เห็นไหม มาลองชิมดู อืม อืมใช้ได้นะ อร่อยดี อุ๊ยอร่อย อืม อร่อยเชียวใช้ได้นะ มีมี butterbeer ที่รู้สึก shot feel นิดนึง อร่อยไหมจ๊ะใช้ได้นะ
อืม
อืม อร่อยอมเต้นเนาะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมา Harry Potter Forbidden Forest Experience นะคะ ถามว่าสนุกไหมมันก็เพลินดีเหมือนกันนะทุกคน คือข้อดีอย่างหนึ่งคือพอแบบว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นตอนกลางคืนนะมันก็จะไม่ร้อนมากเกินไป ยกเว้นถ้าคุณแต่งตัวเต็มแบบนี้ก็อาจจะแบบอ่ะแหกกว่าคนอื่นนิดนึง แต่ว่าโดยรวมอ่ะก็รู้สึกว่ามันเพลินนะ ดนตรีที่เปิด interactive อะไรใด ๆ ก็แบบสนุกดีแต่ถ้าถามว่าราคาสูงไหมก็แอบสูงเหมือนกันนะ ใด ๆ ก็ตามนะคะ ทริปนี้เนี่ย smooth มากๆเลยนะคะ เพราะแค่มีบัตรวีซ่าใบเดียวนะคะ ก็ทำให้ทุกๆการช็อปของเรานะคะ สะดวกมากๆค่ะ จ่ายง่ายปลอดภัยแล้วก็แถมยังใช้ได้ทั่วโลกอีกด้วยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าทริปนี้เนี่ยคือไม่ได้พกเงินสดเลยนะคะ คือสะดวกมากแค่มีบัตรใบเดียวก็เอาอยู่ค่ะทุกคน ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ และอย่างที่บอกค่ะว่าวัตถุประสงค์ของการมา singapore ไม่ใช่แค่มาเที่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์เพียงอย่างเดียวเพราะว่าเราเราเราจะมาคอนเสิร์ตของคุณแม่ Taylor Swift ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปหน้ารอติดตามนะคะ ว่ามันจะสนุกขนาดไหน ไปแล้ว bye พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปดูแม่เทเลอร์ สวิฟต์ Yeah. สวิฟตี้ที่ดูฉันรักเหมือนกันแต่ว่าไม่เจอเธอฉันอ่า